สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่องC2Kunครับ คลิปนี้พี่กิตก็จะมารีวิวรถเหล็กมาจอเร็ตให้ชมกันนะ นั่นก็คือคันนี้ครับ Dodge Challenger SRT Hellcat โอ้โหนะ ตัวนี้อยู่ในเซตของ Limited Edition Series 8 นะครับ Limited Edition Majorette เป็นแพ็คสีดำๆแบบนี้ครับ นี่นะ ในเซตนี้จะมีอยู่ 6 คันนะนี่ Limited Edition ใครชอบนะ เป็นลายพรางครับ Series 8 Limited Edition เนี่ย เป็นลายพรางนะ คันละ 159 บาท มีจำหน่ายอยู่ 7-Eleven ช่วงนี้เลยครับ แม่ Dodge คันนี้ก็สวยไม่เบาครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันครับทุกคนครับครับ ตัวรถจะมาในแพ็คพลาสติกนะ แพ็คพลาสติกใสตัวนี้มีการ์ดให้ด้วยนะอ่ะมาแกะดูข้างในกันครับ โอ้โห แกะออกมาแล้วโคตรสวยดูครับทุกคน สีออกน้ำเงินนะแล้วตัวรถจะเป็นสีน้ำเงินทั้งคันนะครับ กระจกใสแม้มีซันรูฟข้างบนด้วยนะ นี่ครับ ฝากระโปรงสีน้ำเงินแล้วก็มีลายพรางนะครับ สีฟ้ามาแซมนะครับ นี่ลายมาแซมนะครับ นี่นะโอ้โห ไฟหน้าออกแนว Dodge เต็มที่ครับทุกคนนะ Dodge Challenger SRT Hellcat นะ ด้านข้างนะ ที่เด่นนี่ก็คือนี่ครับล้อ6ก้านสีทอง โคตรสวยครับใส่ล้อลายนี้ล่ะ โคตรสวยครับทุกคน โอ้โห แจมแจมแจมนะ มาดูด้านหลังนี่ Dodge นะ นี่ Dodge ไฟท้าย ไฟท้าย โอ้โห แจ่มนะทุกคนสวยมากสีนี้นะ เปิดประตูได้ทั้งสองด้านนะทุกคน นี่ครับ เปิดประตูได้พวงมาลัยซ้ายนะ โอ้ยโคตรเท่โคตรเท่นะน่าจัดลายพรางนะคันเนี้ย Dodge คันเนี้ยสวยมาก โอ้โห โดยเฉพาะนี่ล้อหกก้านสีทองนะแม่นะอ่ะเดี๋ยวลองวิ่งดูซะหน่อยนะเป็นยังไง โอ้ก็โอเคนะ ก็วิ่งได้คล่องโอเคนะครับ ใครชอบไปจัดได้ครับทุกคน Dodge Challenger SRT Hellcat สีน้ำเงินลายพรางโคตรเท่เลยครับทุกคนครับ สวยน่าสะสมทีเดียวครับสำหรับ Dodge Challenger SRT Hellcat ลายพรางคันนี้แม่ ล้อโคตรแจ่มครับทุกคนไปซื้อได้อยู่ 7-Eleven ครับคันละ159 บาทครับทุกคนครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กิตและช่องC2Kunด้วยนะครับ คลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนครับทุกคนครับ สวัสดีครับ